พอแล้ว คลิปวันนี้จบแล้วค่ะ
สวัสดีฮะกลับมาพบกับช่อง T&T Rider นะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้ เรามาทำอะไรกัน
อย่าใช้คำว่าเรา ฮะ
<laughs> เราทำอะไรวันนี้ทำอะไร
วันนี้จะมา จะบอกว่าขับก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าไม่ได้ตบเกียร์อะไรเลย เอาเป็นว่า จะมาลองเฉยๆ
ก็มาขับแหละนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ขึ้นไปควบรถอย่างนั้นก็ถือว่าขับหมดนะ
เรียกว่าควบรถนะ
ขับรถหมดแหละนะฮะ ดีเจต้าอย่าขับนะไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่โดนบังคับ
<laughs> ก็ วันนี้ เลิกงานยามดีนะเพราะเจต้าแกเคยขับไปแล้วครั้งหนึ่งนะตอนคลิป ที่เรารีวิวรถนะฮะ รีวิวรถตอนนั้น ฉบับเจต้านะก็สามารถไปดูได้ในคลิปนะผมก็เดี๋ยววันนี้ให้เจต้ามา ขับรถนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ก็ ออกไปใกล้ๆเจต้าก่อน
มาใกล้ๆทำไม
พร้อมยัง
มาใกล้ๆทำไม <laughs>
โอเคนะ
ไม่พร้อม
เดี๋ยวตัดไปตอนที่เจต้าเริ่ม สตาร์ทรถไปเลยนะฮะโอเคฮะ โอเคอ่ะ เอายังไง
เห็น
การจะขับรถครั้งแรกเราจะเริ่มจากการขับบิ๊กไบค์เราก็ต้องเริ่มจากการเข็นก่อนนะฮะ ไป
อ นมพิงไว้
ใช้ตูดดัน
พอแล้ว คลิปวันนี้จบแล้วค่ะ <laughs> เหมือนต้องมา เหมือนแบบว่าต้องเดินขึ้นไปเล่นรถไฟเหาะอะไรอย่างเงี้ย รู้นะว่ามันก็ไม่ตายอ่ะ แต่มันก็มีสิทธิ์ นี่นะ สวยยัง
โอเค ถ่ายมาถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูปโอเคอะ เริ่มจากบิดกุญแจกุญแจ บิดกุญแจก่อนนะ
ใส่หมวกไหม
ไม่ต้องใส่ก็ได้ขับช้าๆ
อันเดียวหัวมันกระแทกนะ
<laughs> ไม่เป็นไรขี่ตรงนี้ขับช้าๆ
มึงไม่เป็นไรกูเป็นหรือเปล่า
โอเคอ่ะสตาร์ท
โอ้ยทำไมขาตั้ง มันแข็งขนาดนี้
โอเคอ่ะ ค่อยๆ ตีวงเลี้ยวกว้างๆ
แข็งจัง
มาดูเจต้าเขาขับรถกันนะฮะ
จะร้องไห้ เบรกก่อนเบรกก่อน ขับแบบไม่ต้องไอ้นี่นะไม่เปลี่ยนเกียร์นะ
เอาปล่อยแค่ปล่อยไหลก็ได้อะ
แล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปไกลเลย แล้วจะกลับมาได้ไหมนะ เรามาดูกัน <laughs> รถเขาก็มาเมื่อกี้เอา
มันเจ็บมืออย่างนี้อ่ะ
เอา นะบัลเล่นะฮะ
เจ็บมือมากเลยระวัง
เจต้าก็บัลเล่นะฮะ โอเคอ้าวค่อยๆเลี้ยว
โอ้ วุ่นเลย เอ้ย
เดี๋ยวให้เจต้าขับตามมา เดินมาก่อน
ตกลงนะคะ ค่อยๆเลี้ยวนะคะ เอาแต่ว่าถ้าล้มก็ล้มค่ะ
ลมแรงนะฮะตอนนี้ที่สวนสยาม
มีคำหยาบด้วย
ให้แฟนขับรถเราก็แฟนเรายังขับไม่คล่องก็ให้มาขับที่กว้างๆก่อนนะฮะ
ป้าย ถ้าปล่อยคลัตช์ดับปะ
ไม่ดับ
ไม่ดับเหรอ
แต่เลียๆไปก็ได้
ฮะ
เราขับช้า
เหี้ย โอ้ยเนี่ยมันแข็งขนาดนี้ปวดมือด้วยนะแนะนำว่า
ไปแล้ว
อย่าดีกว่า เอาไปสองค่ะ เอาใหม่ N โอเค N จากนั้นก็
เกียร์ว่างยัง
ปล่อยได้
โอเคอ่ะ
ดับเครื่องก่อนปะ
ดับเลย
เดี๋ยวมันโดนกระตุกอีก
โอเคดับเครื่องเลยโอเคอ่ะ เอาขาตั้งลงก่อน ขาตั้งอยู่ไหน
ไม่เอาอ่ะไม่คิดจะขับหรอกไม่คิดจะมีอันแบบนี้หรอกโอ้ยพอดีกว่าจะสตาร์ทตัวออกจากไฟแดงดูมือดิ <laughs> มาดูมือมาดูมือ
อ่ะ
อยู่ดีๆไหมล่ะ
มีอะไรฝากถึงสาวๆที่อยากจะขับบิ๊กไบค์บ้างอ่ะ
แค่300ก็พอมั้งแค่300แบบพี่มี่ก็พอมั้ง ดูสิมาดูใกล้ๆนี่ขนาด มันใช่ไหมเนี่ย
ก็เราไปกดแรงอ่ะ
ก็ไม่ได้อยากกดซะหน่อย
เอามือ กดลงไปแรงอ่ะ
NMAX ดีกว่า
<laughs>
NMAX ดีกว่า
สำหรับมือใหม่ใครอยากจะขับก็ขับได้นะแต่ว่าต้องให้คล่องก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs> ได้ตบมุกให้กันเลย โอเคอ่ะสำหรับวันนี้
เอาไว้ อันนี้เขาเอาไว้ถ่ายรูปสวยๆอย่างเดียวพอ
โอเคอ่ะเอาไว้ถ่ายรูปนะฮะ รถมีไว้ถ่ายรูปไม่ได้มีไว้ให้ขับใช่ไหม
ขับก็เอ็นขับก็ตัวเบาๆเอ็นแม็ก
โอเค อ่ะ
แต่เวฟเขาก็ยังขับไม่เป็นเลยนะเขาต้องลองเวฟก่อนหรือเปล่า
อ่ะปิดคลิป
ตัวบิดหรือเปล่า
ยังไงอ่ะ
คลิปนะคะ บ๊ายบาย
เอาฝากกด Like กดแชร์ฝากกดติดตามให้กับ ช่อง TNT Rider นะฮะ
นุ้ยต้องแชร์ด้วยเหรอเขิน <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แชร์ไปเลย นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ